ต่อไปนี้คนไทยที่ยื่นขอวีซ่าไปอเมริกาต้องตั้งค่าโซเชียลมีเดียเป็นสาธารณะ เมื่อวันที่ 23 มิถุนายนเนี่ยทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเนี่ยได้มีการแจ้งประกาศสำคัญ เรื่องให้ผู้ยื่นขอวีซ่าชั่วคราวประเภท F นักเรียน M เรียนสายอาชีพ และ J แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเนี่ยปรับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของบัญชีโซเชียลมีเดียส่วนตัวทุกแพลตฟอร์มให้เป็นสาธารณะมีผลบังคับใช้ทันที โดยในเนื้อหาประกาศเนี่ยระบุว่าทุกการอนุมัติวีซ่าคือการตัดสินใจเพื่อความมั่นคงของชาติ และเพื่อให้สามารถตรวจสอบประวัติ ยืนยันตัวตนของผู้ขอวีซ่าได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย จึงขอให้ผู้ขอสมัครวีซ่า F M และ J เปิดบัญชีโซเชียลมีเดียเป็นสาธารณะทั้งหมด เพื่ออำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ในการกลั่นกรองข้อมูล โดยนโยบายนี้จะมีผลต่อผู้ที่กำลังยื่นขอวีซ่าเรียนต่อในอเมริกา รวมถึงผู้ที่สมัครโครงการแลกเปลี่ยนระยะสั้น เช่น Work and Travel AU Pair หรือทุน Fulbright ผู้สมัครควรตรวจสอบบัญชี Facebook Instagram Twitter หรือว่า X TikTok LinkedIn และอื่น ๆ ว่ามีการตั้งค่า Public หรือไม่ แนะนำให้ลบหรือตรวจสอบโพสต์ที่อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม เช่น ข้อความทางการเมือง ความรุนแรง หรือว่าโพสต์ที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกโจมตีว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง เตรียมเอกสารหรือข้อมูลประกอบเพื่อชี้แจงหากเจ้าหน้าที่สถานทูตซักถามถึงข้อมูลในโซเชียลมีเดีย ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เปิดเฉพาะโพสต์ที่สำคัญ เช่น การศึกษา ความสามารถพิเศษ กิจกรรมจิตอาสา หรือความสนใจส่วนตัว ที่สะท้อนถึงภาพลักษณ์เชิงบวก หากมีโพสต์ที่ไม่ต้องการเปิดเผย ควรตั้งค่าไว้เป็น Only Me หรือว่า Friend ล่วงหน้าก่อนวันสัมภาษณ์ การเปิดบัญชีโซเชียลมีเดียเป็นสาธารณะนั้นไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบทุกรายละเอียด แต่เป็นหนึ่งในขั้นตอนเพื่อยืนยันตัวตน และความน่าเชื่อถือของผู้สมัคร โดยเฉพาะในช่วงที่การกลั่นกรองข้อมูลผู้เดินทางเข้าสหรัฐนั้นมีความเข้มงวดมากขึ้น อันนี้ก็สำหรับคนที่กำลังคิดจะไปเรียนต่อที่สหรัฐหรือว่าต่างๆ เหล่านั้นแหละก็นั่นแหละ ศึกษาข้อมูลให้ดี จะได้ไม่เสียเวลาในการยื่นขอวีซ่า
และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ